สวัสดีครับ สวัสดีครับกระเป๋าเบาอีกแล้ว นี่กูห้ามบ้าง
โอ้
มึงห้ามกูทุกเทปเลย
<laughs> นะครับกระเป๋าเบาเป็นรายการที่จะทำให้ทุกคนนั้นกระเป๋าเบาตามพวกเราไปฮะ
ตามไง
ตามมาบอกเลย
ขอออกตัวก่อนได้ไหมว่าเทปนี้มืออาจจะไม่ค่อยสวย
ทำไมวะ
น้ำที่เรากินกันทุกวันอะเวลามาบ้านกูอะมึงจะใช่กูจะเอาน้ำขวดแก้วมากิน
เออ อือฮึ
วันนั้นอะมันวางอยู่ปิ่มๆโต๊ะอย่างนี้เลยแล้วด้วยความที่แม่งจะร่วงไง
อ่า
เดี๋ยวมันกิ้งตกพื้นอะถ้าเกิดกิ้งตกพื้นไงมันก็ต้องแตก
ใช่
ปุ๊บมันก็เก้งเก้งเก้งกูเฮ้ยเชี่ยแม่งจะร่วงกูเอามือคว้าไว้ก่อนไง
แบบตบไปอย่างงี้
จังหวะนั้นแหละ เพ่งเลย
โหด้วยสัญชาตญาณ โบ๊ะ
และคำเดียวที่เข้ามาในหัวเลยตอนที่มันแบบเพ่ง
เป็นไง
เลือดแน่ๆแล้วพี่ขึ้นมาดูไหลมันนี่เลย
<laughs> แล้วเลือดไหม โอ้
ขอออกตัวก่อนวะมืออาจจะไม่สวยเทปนี้
ความโง่ส่วนบุคคล
โง่เองแหละ
เราคิดหลายต่อแล้วไงก่อนจังหวะที่มันจะตกเราแบบ ตัดใจเลย <laughs> วันนี้ครับกระเป๋าเบาเรามากับซุนโกคู
เดี๋ยวนี้โกคูเขาตัวเหลี่ยมดีนะ
แน่นอนว่าเดี๋ยวนี้เขาไปฝึกทุยอันนี้มันกล่อง
อ๋อเหรอ
ขนส่งอะไรวะ
บอกได้ไหมว่าในนี้เป็นตัวอะไรตัวยังไง
จากที่ได้รับข้อมูลมาอันนี้ซุนโกคูที่เห็นดราก้อนบอลคือไม่ใช่ของผู้ผมสองคนนะฮะเป็นของสมาชิกคนหนึ่งในกลุ่ม
เราขโมยมาเลยเอาพูดตามตรงเลยคือแบบมันจะได้รู้ตอนนี้แหละเทปนี้ลงเพราะถ้าเกิดกลับบ้านไปไม่เห็นแล้วตัวเนี้ย
ใช่ <laughs> หลังไมค์นี่จริงๆมันทักมาแล้วบอกเฮ้ยโมเดลไปไหนอ่ะใครเอาไปไหนเรียบร้อยหยิบ
ขาย
ไม่ใช่เลยเราก็หยิบมาให้ท่านผู้ชมดู เก็บมีก่อนเพื่อความปลอดภัย
อ้าวเล่นกันเละเทะกูก็เอาคุณไปไว้ตรงนู้นโอ้มุกกูจาง
<laughs> ครับผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้
มานี่สภาพกล่องให้ดูกันเลยนี่เป็นไงมันทำท่าอะไรวะ
<laughs> กำลังฟาดเลยฟาดขา
ขอดูหน่อยได้ไหมทำท่าอะไรวะอ๋อเตะปะแบบเตะแบบ
ใช่แล้วกำลังเตะเลย
เตะสอยมะม่วงเนี่ยท่านี้ใช่เลยมะม่วงอยู่สูง
หิวมะม่วง มะม่วงคนน่ะ
<laughs> ให้ดูรอบๆกล่องอันนี้คือด้านหน้าโกคูซุปเปอร์นี่ไม่พลาด
ซูเปอร์ในนี้ก็คือด้านข้างก็จะเป็นแบบว่าเป็น insert นิดหน่อย
อันนี้ค่าอะไรอ่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันภาษาแม่งญี่ปุ่นเยอะมากเลย
อันนี้ด้านหลังโอ้ด้านหลังมีตัวหนึ่งนี่ใครอ่ะ
อาจจะเป็นญาติมันทุย
อันนี้ใครเหรอ
ก็เป็นซุนโกคูเหมือนกันแหละแต่เป็นร่างที่แบบว่าอัปเกรดขึ้นมาจากร่างสีฟ้าเขาเรียกว่าโรเซเป็นผมสีชมพูซึ่งมีวิญญาณของเทพเจ้ามาสิง
อันนี้ก็โกคูใช่ไหม
โกคูเหมือนกัน
โอ้แต่ด้านนี้คือแบบมีหลายตัวเลยอันนี้น่าจะบอกว่าค่ายเนี้ยผลิตตัวไหนเห็นปะ
ใช่แล้ว
หลายตัวเลย
ซีรีส์เนี้ยมันออกเป็น volume
อ๋อ
แต่ละ volume มันก็จะมีประมาณกี่ตัวก็แล้วแต่
เยอะอยู่นะหมายถึงว่าแบบตังหายเยอะอยู่นะ
<laughs>
<laughs> ดูดิมีตั้งหลายตัวแบบโคตรเยอะอันนี้ชื่อค่ายปะ
ใช่ น่าจะเป็นชื่อซีรีส์
อ๋อชื่อซีรีส์นี่ค่ายนี้อีกแล้ว
เคลนคิงนะฮะคือเป็นผลิตภัณฑ์จากตู้คีบของญี่ปุ่น
เนี่ยแหละทุกรอบ
เนี่ย อย่างเงี้ยตลอดแล้วก็ต้องหยอดเพิ่ม
แมวทองอีกแล้วเดี๋ยวนี้เราพัฒนานะ
ทำไมวะ
ก็พัฒนาไงไม่มีอะไรหรอก อยากเล่าประสบการณ์เหมือนกันเมื่อก่อนอะที่เห็นโมเดลผมเยอะๆอย่างเงี้ย
<laughs> อืม
จริงๆซื้อมานานแล้วนะแล้วปัจจุบันเนี่ยเริ่มซื้อน้อยแล้วด้วยช่วงเศรษฐกิจสมัยนี้เนาะสมัยก่อนเนี่ยผมมีตังค์อยู่500เนี่ยผมไปเดินในตลาดซื้อของเล่นเนี่ยได้มา10กว่าตัวสมัยนี้เริ่มไม่ได้ละ
ทำไมวะ
ร้านแม่งเริ่มติดกล้องวงจรปิดเต็มไปหมดเลยเริ่มซื้อเยอะไม่ได้ละ
<laughs> กูว่าแล้ว
แกะเถอะเอานี่มันเทปใสมันแปะอะไรไง
แสดงว่าเขาแกะเช็ค อาจจะมีการแกะเช็ค
เฮ้ย
อุ้ย
อันนี้มาแบบเห็นชัดกว่ารอบที่แล้ว
เออ
ดึงแม่ง
<laughs>
ไม่ใช่ของกูด้วยไงไม่ใช่ของกูด้วยไง
ไอ้ก็นึกว่ามันจะมาแบบเป็นทรงสี่เหลี่ยมขึ้นมานะ
ใจหายแวบเลยดึงแม่ง
เดี๋ยวเอา
ประเด็นคือแบบไม่ใช่ของกูไงเอากล่องหลบไป เนี่ยมันทำไมมันขาดมาอย่างเงี้ย
สินค้าตัวนี้เห็นตอนที่ก่อนจะซื้อบอกเป็นมือสอง
อ๋อ
ไม่ได้ซื้อมาเป็นมือหนึ่ง
ก็คือเขาแกะเช็คแหละดูทรงแล้ว
ใช่ ก็เลยได้มาในราคาที่ถูกหน่อย
โหนี่ห่อมาเป็นพระเลย
<laughs>
<laughs> ห่อมาเป็นสบงเลย
หรือว่าพาทิเบต
อ่ะแกะเลย
ตัวนี้มันไม่ได้มาให้เราประกอบนะฮะคือมาทั้งดุ้นอย่างนี้เลย
คือน่าจะประกอบแหละจริงๆแล้วอ่ะแต่ว่า
ใช่เหรอเขาประกอบมาแล้วเหรอ
จริงๆน่าจะเป็นประกอบแต่ว่าเราซื้อมามือสองนะตัวนี้คนที่มาขายเนี่ยเขาประกอบมาให้อยู่แล้ว
ใช่แต่เพื่อความใจถึงนะฮะ
ติด
งั้นไม่เป็นไรเรา <laughs> เอาละชิบหายละ
จะไปยากอะไรวะ
<laughs> อย่าตอกนะสินค้าตัวนี้ที่ได้มาเป็นมือสองก็มัน
คงต้องแบบรับสภาพนิดนึง เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าก่อนที่จะมาถึงเราอ่ะเจ้าของเก่าเขาทำอะไรมามั่ง
นะ ใช่แล้วนี่ครับแล้วตัวนี้ก็คือมีฐานมาด้วยนี่
ฐาน เป็นฐานวงกลมเป็นพลาสติกปะ
พลาสติกแล้วก็มีเหมือนแบบว่าตัวค้ำไม่ใช่ดิแหมผลิตไฟฟ้ากันเลยเป็นตัวค้ำไว้ให้
เสาไฟฟ้า อันนี้ต้องแปะตีนแน่นอน กูก็มั่วข้างหลังต้องแปะตรงนี้ตีนต้องแปะ วับ
แน่นหนา
ฟิง เฮ้ยเท่นะ แบบนี้ฮัลโหลว่าไงนะ
โอ้ไม่ใช่โทรศัพท์เพื่อนโอ้ ขอเยินโฉมกันสักครู่หนึ่งนะฮะ
ตัวนี้มีประวัติอะไรมั่งไหม
มีคือตัวนี้มันจะเป็นร่างเขาเรียกว่าซูเปอร์ไซย่าบลูจริงๆชื่อเต็มๆของมันอ่ะก็คือซูเปอร์ไซย่า God Super Saiyan
คือสมมุติถ้าเป็นแค่ซูเปอร์ไซย่า God นี่จะกระจอกกว่านี้แหละเพราะยังไม่มีคำว่าซูเปอร์ไซย่าต่อ
ใช่แล้วมาจากกระจอกกว่านี้โดยร่างนี้นะฮะโงกุลได้ครั้งแรกก็ตอนที่ไปฝึกบนดาวของมิวอ่ะมิวแมวสฟิงค์อ่ะเพราะ
อ๋อนึกออก อันนี้จะอยู่ในภาค The Movie
The Movie ก็อยู่ด้วยแล้วก็อยู่ในอนิเมะด้วย
อ่า อ่า
ซึ่งที่ต้องไปฝึกก็เพราะว่าจักรวาลทุกจักรวาลที่เหมือนเทพเจ้าระดับมิวดูแลอยู่อ่ะเขาจัดศึกชิงเจ้ายุทธภพกันแล้วก็เลยเอาโงกุลกับเบจิต้าเนี่ยเข้าแข่งขัน
อ๋อ
ก็เลยต้องไปฝึกเพิ่มและคนที่ฝึกให้คือเป็นวิช ออกเสียงผิดปะวะ บิทหรือวิชเนี่ย
สักชื่อ
น่าจะวิชที่เป็นเทวดาเหมือนเป็นเลขาของมิวอ่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเขาเก่งกว่ามิวนะ
ใช่ก็เลยมาฝึกให้โงกุลกับเบจิต้าด้วยแล้วระหว่างฝึกเนี่ยก็หนักหนาสากันนะโงกุลได้ร่างนี้มาเพราะเขาเหมือนพัฒนาตัวเองต่อฝึกจนได้ร่าง God ร่าง God ก็คือร่างที่เป็นหัวธรรมดาเหมือนร่างธรรมดา
ร่างก๊อตมันผมแดงเนี่ย
อันนั้นเป็น God ที่เอาซูเปอร์ไซย่าพลังของซูเปอร์ไซย่า5คนมารวมกัน
คนมารวมกัน
แต่ร่าง God ที่พัฒนาแล้วอ่ะมันจะเป็นร่าง God ธรรมดาหัวดำธรรมดาเลย
อืม อ๋อ
ดูรูปร่างภายนอกเหมือนโงกุลปกติอะแต่คือพลังนี้เทียบเท่าหรือเยอะกว่าซูเปอร์ไซย่า1-3เลยแล้วมันประหยัดพลังงานกว่าด้วยมันไม่ต้องเปลือง
คือ low battery กว่า <laughs> อันนี้ที่สังเกตนี่มีรอยนี่ด้วยนะวิทจะเขียนด้วย
ชุดนี้จะเป็นชุดที่วิทย์เอามาให้แหละ
อันนี้ภาคดาก็ใน The Movie นะเบจิต้ากับโกคูของเราเนี่ยกำลังต่อสู้กับนั่นแหละกับวิทอ่ะโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าวิทอ่ะมันเร็วกว่าใช่ไหมวิทมันแบบเขียนไปตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็ไม่รู้อ่ะไอ้สองคนเนี้ยคือไม่รู้ตัวเลยคือพอแบบฝึกวิชาเสร็จแล้วอ่ะเขียนตอนไหนวะอะไรเงี้ย
อ๋อ เขียนไปแล้วดูจากรายละเอียดแล้วค่อนข้างเก็บมาดีนะ
ไม่รู้นะว่าสภาพมือหนึ่งจะเป็นยังไงแต่นี้เราเจาะแบบมือสองแล้วกันเราจะพูดถึงตัวนี้ว่าตอนนี้สภาพตอนที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นยังไง
ใช่ อันนี้ถ้าเปรียบเทียบกับตัวร่างอัตนิยมที่เราได้รีวิวไปแล้วหน้าตาของโกคูนี้ค่อนข้างเป็นโกคูเลยนะ
จะคนละหน้ากับไอ้ตัวนั้น
นี่คือแบบเอ้ยโงกุลน่ะไม่ได้สัญญกรรม
ด้วย อาจจะด้วยความคนละค่ายไง
ผมนี่ยิ่งใช่เลยทรงเนี้ยโดยนี้ก็กำลังทำท่าที่กำลังเตะก็ท่วงท่ามันก็สมบุกสมบันนะ
และอันนี้ก็ไม่รู้ด้วยนะว่าไอ้แท่นเนี่ยไอ้แท่นที่เขาดามมาเนี่ยมันจะรับน้ำหนักไอ้ตัวเนี้ยได้อีกเมื่อไหร่ด้วยความอายุของของเล่นอ่ะมันจะค่อยๆกดลงไปเห็นไหมมันโยกอ่ะ
ด้วยสรีระของมันด้วยแหละที่แบบว่ากำลังเหวี่ยงแล้วน้ำหนักมันไปลงตรงที่มือความแข็งแรงของฐานก็ต้องใช้การดูแลอยู่
เข้าสู่ช่วงการให้คะแนนกันดีกว่า
คะแนนแรก <laughs> จุกไว้ละมึง First Impression Score ฮะ
กูให้7ท่ามันเท่ท่าแบบอุ้ยท่าแม่งเท่ไม่ค่อยเห็นโมเดลงานแบบเนี้ยและใช้ท่าแบบนี้
แล้วก็ลืมบอกตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะเว้ยในวอลลุ่มอ่ะคือมันจะมี4ตัวที่เป็นสีพิเศษแล้วก็ท่าพิเศษ
อ๋อ
อันนี้เป็นหนึ่งในนั้น
อย่างที่สองคืออย่างที่พูดกันหน้าโงกุลไม่เป็นแบบไอตัวที่เราเคยรีวิวมา ทุกอย่างมันดูเป็นโกคูดีขึ้นกว่าเดิมกล้าไม่เวอร์วังอลังการอะไรมากมายอะไรอย่างนี้
ของกูนะกูให้7เหมือนกันอะเพราะว่ามันเปิดมาถึงเห็นเนี่ยที่เราแง่ๆกันตอนแรกอะ
<laughs>
<laughs> คือสำหรับตัวเนี้ยมันมีรอยเพเยอตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้เห็นข้อต่อข้างในแล้วแบบเฮ้ยแล้วโชคร้ายตรงที่กูดันไปเห็นตรงนี้ก่อนเฉยเลยอะ
เออใช่
คะแนนก็เลยตกไปเพราะมันเป็นคะแนนความประทับใจแรกเลยฮะแต่พ้นจุดนี้ไปมาดูจุดอื่นคือก็เห็นหน้าโงกุลก่อนไปส่งอารมณ์นะหน้ามันส่งอารมณ์อยู่
อืม แบบปวดขี้ ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ก็ไปเข้าห้องน้ำเถอะอย่างนั้นอะ Detail Score
Detail ให้แค่6ตัดเรื่องสีเรื่องข้อต่ออะไรเงี้ยอย่างที่พูดไปสีคือทรงผมออกเป็นมิ้นท์นะ
มันเป็นสีมิ้นท์อ่ะ
ออกเป็นสีมิ้นท์ไม่เป็นสีฟ้า
ใช่เพราะในอนิเมะหรือใน The Movie มันเป็นสีฟ้าแบบ
ฟ้าเลยอะ
ใช่ฟ้า ocean อ่ะฟ้าทะเลอ่ะ
และพวกเนี้ยมันต้องเป็นสีน้ำเงิน มันออกมาเป็นสีม่วงให้เราสีผิวมันดูส้มๆเหลืองๆยังไงอะเหมื
เปล่งพลังจนตัวแดง <laughs>
อนกระท้อนอะ สีผิวมันเหมือนกระท้อนเลยอะก็เลยรู้สึกแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนที่ชอบนะถ้าชอบคือรอยยับของพวกเสื้อพวกอะไรพวกเนี้ยรอยยับมันยับมาถึงข้างหลังเลยอะ
สำหรับกูนะเว้ยกูให้ 8.5 สรีระด้วยอะไรด้วยแล้วมันแบบมันเป็นท่ายากอ่ะพอมันเป็นท่ายากแล้วมันแบบมันเก็บรายละเอียดมาโคตรดีอย่างเรื่องรอยยับของขาตรงเนี้ยที่มันแบบว่ามันก็ต้องยับอ่ะใช่ไหมพอมันออกปุ๊บมันก็ต้องยับในรูปแบบของมันอ่ะ
ใช่ใช่ ซึ่งมันยับสะใจดีมาก
ใช่หักเรื่องสีไปสีเสื้อแม่งซีดเป็นหย่อมๆอ่ะ
เออ
ตรงหลังแขนนี่ก็ซีดแล้วหัวนี่มันแบบมันเป็นมิ้นท์ไง
มิ้นท์มาเลย
มันแทนที่จะเป็นสีฟ้าไปเลยหรืออะไรไปเลยมันจะไม่ใช่สีน้ำเงินเหมือนในภาคดราก้อนบอลแซดแต่มันจะเป็นสีอะไรนี่แหละ <laughs> ที่มันไม่ใช่สีม่วงอ่ะ
ไม่ใช่สีม่วงอันนี้มันคือมองออกว่าเป็นม่วงเลยอ่ะ
ใช่มันม่วงเลยตรงข้อมือตรงเนี้ยจริงๆอ่ะเป็นสีน้ำเงินอ่ะถูกแล้วแต่ตรงรองเท้าอ่ะทำไมมันต้องทำมาสีเดียวกันด้วยมันก็เลยแบบว่าโดนหักไปเรื่องนี้และอย่างที่พูดก็คือว่าสีผิวมันค่อนข้างไม่เท่ากันอย่างหน้านี้จะสว่างกว่าส่วนอื่นเลยแล้วพอมาตรงมือแล้วมันเริ่มเป็นแบบมีแดงๆเริ่มมีอะไรแล้วส่วนพวกรอยต่อที่แบบว่าเป็นตะเข็บที่มันต้องเอามาประกบกันอะไรเงี้ยหาไม่เจอที่เจอก็มีแค่เนี่ยตรงเหมือนแบบว่าเป็นหัวผ้าคาดอ่ะแปลกๆนิดนึง
อ่า เออเออ
แล้วก็ตรงปลายผ้าเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันแข็งๆอ่ะมันยังพลิ้วไหวไม่พอแล้วตัวนี้เหมาะกับใครก็คือตัดเรื่องสีเรื่องอะไรไป
ตัดเรื่องประกบ
คิดว่ามันเป็นสภาพมือหนึ่งเหมาะกับใคร
เหมาะกับคนทุกคนเพราะว่ามันเป็นตัวพิเศษด้วยเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ชอบอะไรที่มันแบบสวยๆงามๆด้วยความที่รายละเอียดมันโอเคเลยไม่ได้แย่เหมาะกับคนที่เริ่มสะสมไหมเหมาะคนสะสมอยู่แล้วคิดเอาเองแล้วกันว่าจะโอเคไหม
แต่ถ้าผมไม่บอกนะเหมาะกับใครผมว่าเหมาะสำหรับมือใหม่มากกว่านักสะสมด้วยการที่มันเป็นของในตู้คีบก็คือเอาส่วนตัวกูเลยกูว่าไม่เหมาะสำหรับนักสะสมที่สะสมดราก้อนบอลอยู่แล้ว
ใช่
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เกรดดีกว่านี้มีและราคาเท่ากันมีก็เลยว่าไม่ค่อยเหมาะสำหรับนักสะสมแต่เหมาะสำหรับมือใหม่ที่แบบว่าเริ่มเล่นแล้วแบบว่าไม่กล้าแตะตัวราคาแพงๆและ
ก็เลยบอกไปว่าแบบนักสะสมควรต้องแบบคิดเป็นนิดนึง คะแนนรวมที่รวมกันมาแล้วได้ เคาะเจ็บ
<laughs> มือยิ่งเป็นแผลอยู่
ได้ 7.13
<laughs> ถือว่าเกินครึ่ง
คะแนนกำลังสวยสมฐานะ
แต่ที่เรารีวิวมาก็ยังไม่เจอตัวแบบว่าเปิดมาแล้วใจเสียยังนะยังไม่เจอนะ
ยังเลยใจเสียดิถ้าเกิดแบบเปิดมาแล้วคอแม่งหักเงี้ยโอ้โหใจเสียเลย
โอ้โหไปโรงพยาบาลไหม
เจอกันกระเป๋าเบา ยังเจ็บอกอยู่เลย อย่าทุบแรงเกิน
<laughs>